ไหนๆจะให้ท่านผู้ชมไปชมกันอีกหนึ่งจังหวัดนะครับเป็นประเพณีของท้องถิ่นจริงๆที่ชื่อว่าประเพณีออกหว่าของชาวไทยใหญ่ครับอยู่ที่ตำบลแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนประเพณีนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรสำหรับประเพณีออกหว่าไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสัตนีแก้วดอนรีครับ
โคมไฟที่ประดับประดาอย่างสวยงามตามบ้านเรือนทั่วตำบลแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในประเพณีออกหว่าหรือออกพรรษาของชาวไทยใหญ่ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าหกร้อยปีซึ่งชาวบ้านจะประดับตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้านอย่างบรรจงโดยราชวัตรคือการนำไม้ไผ่มาสานเป็นรั้วประดับโคมไฟพร้อมทั้งนำหน่อกล้วยอ้อยตุงมาตกแต่ง บางบ้านมีการนำจองพาราหรือปราสาทพระมาประดับบนซุ้มประตูนอกชายคาบ้านโดยจองพาราแบบดั้งเดิมจะทำจากโครงไม้ไผ่ตกแต่งด้วยกระดาษสาสีต่างๆเป็นการสมมุติปราสาทเพื่อคอยรับเสด็จพระพุทธเจ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพระมารดา
สำหรับคำว่าออกหว่าเนี่ยมาจากคำว่าวสานะครับแล้วแผงมาเป็นวสันซึ่งแปลว่าฤดูฝนนั่นคือการออกจากฤดูฝนนั่นก็คือเป็นเรื่องของการออกพรรษานั่นเองแต่มันเป็นภาษาไทยใหญ่เพราะนั้นความเชื่อของพี่น้องไทยใหญ่ของเราเนี่ยเราจะประดับประดาซุ้มประทีปโคมไฟไว้หน้าบ้านของเราซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแม่สะเรียงเราไม่มีไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เทียนไขแสงเทียนหรือว่าต้นเกี้ยนะครับจะจุดตามหน้าบ้านต่างๆก็เป็นการต้อนรับจากพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามความเชื่อครับ
แล้วก็จะมาถึงวันนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรกันไว้เป็นเดือนๆนะครับเพื่อตกแต่งของบ้านบ้านให้มันสวยงามอะไรนะครับอ่ามันดูแล้วบางครั้ง เรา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 บ้านเราไม่ได้หวังอะไรนะครับแต่ว่ามันได้จิตใจนะครับมือบ้านเราสวยบ้านอะไรเขาทำอย่างนี้นะครับนะสิ่งแรกที่เราได้คือหนึ่งคือ มันเหมือนกับความรักความสามัคคีในครอบครัวเรามาช่วยกันทำนี่นะครับ
ในช่วงเช้ามืดของวันออกพรรษาหรือ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลาประมาณตีสี่จะเห็นชาวบ้านพร้อมใจกันนำข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรพระภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆในตำบลแม่สะเรียงบริเวณหน้าบ้านของตนเอง ท่ามกลางความสวยงามของซุ้มราชวัตรและโคมไฟด้วยความเชื่อว่าในช่วงเช้ามืดจะได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทำให้ผู้ใส่บาตรได้รับบุญมากมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
มีการตักบาตรจะต้องตักบาตรที่หน้าบ้านของตนเองถือว่าเป็นอานิสงส์ตามความเชื่อนี่ต้องเห็นลายนิ้วมือก่อนถึงจะออกมาตักได้แต่ของเราจะออกตอนตีสี่ ตามคติความเชื่อเนี่ยที่ว่าจะเป็นพระอุปคุตแปลงร่างมาเราจะอาจจะมีโอกาสที่ได้ตักบาตรกับพระอุปคุตเนี่ยนะครับเราก็จะโชคดี
ซึ่งตลอดเทศกาลออกหว่าตั้งแต่ขึ้น สิบสี่ ค่ำจนถึงแรมหนึ่งค่ำจะมีการละเล่นเฉลิมฉลองการแสดงพื้นบ้านตามวัดและสถานที่สำคัญต่างๆในตำบลแม่สะเรียงถือเป็นการแสดงความรื่นเริงยินดีรอรับเสด็จพระพุทธเจ้าที่สำคัญประเพณีเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมใจของชาวบ้านในชุมชนที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมอันดีงามดั้งเดิมไว้ทำให้ประเพณีออกหว่าของชาวไทยใหญ่ในตำบลแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงมีมนต์เสน่ห์ไม่เสื่อมคลายกมลวรรณปัญญาลังกรถ่ายภาพยานิกาพิพัฒน์ทิติกร Family News รายงาน
โอ้โห